โอเค เริ่มได้เลยนะคะ เรามาทบทวนของเก่านิดนึงนะคะคราวที่แล้วคุณครูสอนเรื่องของการจัด โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เรื่องของการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะจุดประสงค์ที่เราต้องการจัดโต๊ะเขียนหนังสือก็คือต้องการพื้นที่ใช่ไหมคะ พื้นที่ที่ใช้ในการทำงานการอ่านหนังสือการทำการบ้าน การเขียนหนังสือการวาดภาพอย่างเงี้ยนะคะ และที่สำคัญคือเราต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ หยิบใช้งานได้สะดวกนะคะ กระบวนการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะกระบวนการหรือเรียกอย่างว่าขั้นตอนในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เราก็เริ่มจากการวางแผนนะคะวางแผนการทำงานนะคะ กำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ วางแผนและมาปฏิบัติตามแผนนะคะแล้วก็ประเมิน ผลการทำงานนะคะ มาดูขั้นตอนการจัดโต๊ะเขียนหนังสือกันบ้างนะคะ ขั้นตอนการวางแผนการทำงานนะคะเรากำหนดเป้าหมายในการเขียนจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะก็คือโต๊ะเขียนหนังสือเราต้องเป็นระเบียบนะคะดูและเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งานก็คือเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้ว่าใช้เขียนใช้ทำการบ้านใช้อ่านหนังสือใช้วาดภาพนะคะอันนี้ก็คือต้องมีพื้นที่เพียงพอนะคะ หยิบใช้นะและเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือได้สะดวกนะคะรวดเร็วนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดโต๊ะเขียนหนังสือด้วยนะคะ พอเรากำหนดนะคะเป้าหมายแล้วนะคะเราก็มากำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ แยกประเภทสิ่งของที่ต้องการจัดเก็บสิ่งของต้องการจัดเก็บก็จะมีหนังสือสมุดและอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ แยกเป็น3กอง3ประเภท เสร็จแล้วเราก็มาวางหนังสือเรียงลำดับจากสูงไปต่ำนะคะ หันสันหนังสือออกด้านนอกนะคะ ถ้าหนังสือมีจำนวนมากก็ควรจะมีที่คั่นหนังสือที่กั้นหนังสือนะคะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้หนังสือมันล้มนะคะ ส่วนสมุดเราก็มาวางซ้อนกันนะคะปากกาดินสอไม้บรรทัดพวกนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนเราก็วางรวมในภาชนะ ที่หยิบใช้ได้สะดวก วางแผนการทำงานแล้วก็มา ปฏิบัติงานตามแผนนะคะก็คือ จัดโต๊ะเขียนหนังสือตามแผนที่เราวางไว้ แล้วเราก็มาประเมินผลการทำงานว่าโต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบไหมนะคะ มีเนื้อที่เพียงพอสำหรับการใช้งานหรือเปล่านะคะแล้วก็สะดวกต่อการหยิบหนังสือสมุดนะคะอุปกรณ์เครื่องเขียนหรือเปล่า ถ้าเราสามารถทำได้นะคะ ถูกต้อง หยิบหนังสือได้เพียงหยิบหนังสือได้ง่ายมีพื้นที่เพียงพอนะคะก็ไม่ต้องปรับปรุงแต่ถ้าเราหยิบหนังสือยังหาหนังสืออยู่ นะคะเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเอง ต่อไปมาดูการจัดกระเป๋านักเรียนกันบ้างนะคะ กระเป๋านักเรียนในกระเป๋านักเรียนเราก็จะมีพวกสมุดหนังสือนะคะอุปกรณ์เครื่องเขียนตามตารางเรียนนะคะทำไมเราต้องจัดกระเป๋านักเรียนนะคะเพื่อให้กระเป๋าไม่หนักนะคะไม่หนักเกินไปนะคะสามารถเราแบกพกพาหิ้วได้สะดวก ไม่หนักเกินนะคะสามารถหยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้ง่ายนะคะอุปกรณ์การเรียนก็ไม่สูญหายนั่นเอง มาดูการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ วางแผนเหมือนเดิมนะคะวางแผนการทำงานนะคะกำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน แล้วก็กำหนดวิธีการ ปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้แล้วก็ประเมินผลงาน วิธีการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะก็คือวางแผนการทำงาน มาเริ่มจากวางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมายกระเป๋านักเรียนต้องไม่หนักมากจนเกินไปนะคะ มีสมุดหนังสืออุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน หยิบใช้และเก็บได้ง่ายป้องกันการสูญหาย วิธีการจัดกระเป๋านักเรียนก็คือดูตารางเรียนนะคะประจำวันก่อน เตรียมหนังสือสมุดตามตารางเรียน จัดเก็บอุปกรณ์หนังสืออุปกรณ์การเรียนให้ครบนะพร้อมใช้งานแล้วก็แยกประเภทนะคะหนังสือสมุดอุปกรณ์การเรียน ให้เรียบร้อยแล้วก็จัดเก็บลงไปในกระเป๋าให้เป็นหมวดหมู่นะคะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย กำหนดแล้วก็ปฏิบัตินะคะจัดกระเป๋าตามแผนที่เราวางไว้ แล้วก็ประเมินนะคะตรวจดูว่ากระเป๋านักเรียนที่จัดเก็บแล้วมีสมุดหนังสืออุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนหรือเปล่า หยิบใช้และเก็บได้ง่ายนะคะ ถ้าทำได้ตามนี้แสดงว่าไม่มีข้อบกพร่องแต่ถ้ายังหาอุปกรณ์การเรียนหรือว่ายังลืมหนังสือสมุดอยู่แสดงว่าเรามีความบกพร่องนะคะในการจัดเราก็มาดูใหม่ตามตารางตามข้อที่เราจัดไว้ นะคะวิธีการจัดใหม่นะคะนั่นคือการปรับปรุงแก้ไข วันนี้นะคะคุณครูจะมาขึ้นเรื่องของมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้ อื่นนั่นเองนะคะ มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะมาดูคำว่ามารยาทก่อน มารยาทหมายถึงกิริยาวาจาที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยนะคะ ถูกกาลเทศะ กิริยาวาจาคือคำพูดนั่นเองนะคะ กิริยาคือการกระทำวาจาคือคำพูดนะคะกิริยาวาจาที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ อันนี้คือคำว่ามารยาท เพราะฉะนั้นมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นคือ คำว่ามารยาทในการอยู่ร่วมผู้อื่นนะคะก็คือมารยาทในการอยู่ร่วมผู้อื่นก็หมายความว่าแสดงว่าอยู่กันตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีมารยาทซึ่งกันและกันนะคะ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสมาชิกในครอบครัวเราต้องมีเพื่อนเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเราก็ต้องเกี่ยวข้อง หรือพึ่งพาผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวครูเพื่อนนะคะดังนั้นการมีมารยาทจึงจะทำให้การอยู่ร่วมผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเอง เมื่อกี้มารยาทก็หมายถึงอะไรคะกิริยาวาจานะคะที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยกิริยาคือการกระทำวาจาคือคำพูดนะคะที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะกาลเทศะคือเวลานะคะในการพูดนั่นเองนะคะเพราะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะคะเราต้องพึ่งพาผู้อื่นนะพึ่งพาสมาชิกในครอบครัวพึ่งพาครูพึ่งพาเพื่อนนั้น ตั้งแต่เราอยู่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเราก็ต้องมีมารยาทนั่นเอง เพื่อให้สังคมนั้นอยู่ได้อย่างมีความสุข มาดูมารยาทแรกเลยนะคะมารยาทแรกก็คือมารยาทที่ ใกล้ชิดมากที่สุดเลยนะคะใกล้ชิดกับเรามากที่สุดเลยนะคะก็คือมารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆเรารู้อยู่แล้วบิดามารดาหรือพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับเรานะคะ โดยเฉพาะบิดามารดาค่ะท่านให้กำเนิดและเฝ้าเลี้ยงดูเรานะคะแล้วอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีมารยาทต่อท่านอันดับแรกเลยก็ต้อง เคารพเชื่อฟังนะคะ แล้วก็ดูแลท่านในโอกาสต่างๆนั่นเอง มาดูต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะเริ่มจากเมื่อท่านกลับจากทำงานช่วงนี้เราอยู่บ้านนะคะ เราอยู่บ้านไม่ไปไหนเรียนออนไลน์อยู่บ้านเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านกลับจากที่ทำงานแล้วนะคะเราก็อย่านิ่งเฉยเราก็ควรจะไปช่วยถือกระเป๋าถือสิ่งของนะคะ ไปเก็บให้เข้าที่เรียบร้อยท่านถืออะไรมาท่านส่วนมากจะเป็นขนมเป็นของเรา ถือมาให้เรานั่นเองนะคะเพราะเราก็ต้องไปช่วยถือไปช่วยและที่สำคัญคือเอาไปเก็บให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นำน้ำดื่มนะคะมาให้ท่านดื่มเพื่อดับกระหาย คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเราก็เอาน้ำให้ท่านดื่มท่านจะได้หายเหนื่อยนะคะเพื่อดับกระหายด้วย อันที่สองคือดูแลบิดามารดาหรือผู้ปกครองเมื่อเวลาท่านเจ็บป่วยนะคะเมื่อท่านเป็นไข้ตัวร้อนนะคะ ไม่สบายเราควรดูแลสอบถามเอาใจใส่นะคะ หรือถ้าตัวร้อนมากก็เอาใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ เช็ดตัวนะคะแล้วก็นำอาหารน้ำนะคะยามาให้ท่านรับประทานนะคะก็คือดูแลนั่นเองเมื่อเวลาท่านเจ็บป่วย เวลาเราไม่สบายท่านก็ดูแลเรานะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลเราเพราะเวลา พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะไม่สบายเราก็ต้องดูแลท่านด้วยนะคะ แบ่งเบาภาระนะคะแบ่งเบาภาระของบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือแบ่งเบางานบ้านตามกำลังหรือความสามารถของเรานะคะเราอยู่ในระดับชั้นป .4 เราช่วยอะไรได้นะคะช่วยกวาดบ้านได้ก็ช่วยกวาดบ้าน ช่วยถูบ้านช่วยจัดโต๊ะอาหาร หรือช่วยประกอบอาหารนะคะล้างจานซักผ้า พับผ้าเก็บผ้ารีดผ้าอันนี้คือเป็นหน้าที่ที่เราสามารถทำได้นะคะอันนี้ก็คือดูแลบิดามารดานะคะ ต่อไปมารยาทอันต่อไปมารยาทในการใช้ห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนมาดูว่าห้องเรียนเป็นสถานที่อะไรก่อนห้องเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้และทำกิจกรรมของนักเรียน และครู เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องมีมารยาทนะคะเพราะเราอยู่กันเป็นจำนวนมากเวลาเราอยู่ในห้องเรียนอยู่เป็นจำนวนมากเราก็ต้องมีมารยาท อันดับแรกเลยเข้าเรียนตรงเวลา มาโรงเรียนให้ตรงเวลานะคะฝึกให้เป็นนิสัยฝึกให้เป็นมารยาทเลยนะคะเข้าเรียนตรงเวลา ข้อที่สองนะคะไม่นอนหลับในห้องเรียนนะคะส่วนมากช่วงบ่ายๆเนี่ยจะเห็นง่วงทานข้าวอิ่มแล้วก็จะง่วงและจะนอนหลับแล้วนะคะการนอนหลับคือเป็นการที่ไม่มีมารยาทในการใช้ห้องเรียนนะคะ ต่อไปตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนถ้ามีข้อสงสัยควรซักถามครูทันที ถ้ามีอะไรสงสัยนะถามคุณครูไม่ต้องกลัวนะคะก็คือตั้งใจเรียนนั่นเอง ไม่คุยกันเสียงดัง เมื่อต้องการถามนะคะคุณครูนะคะควรยกมือขึ้น เวลาจะถามก็ยกมือก่อนนะคะ ไม่ควรพูดแทรกขณะที่คุณครูกำลังสอน ไม่พูดเสียงแทรกออกมาหรือไม่พูด คำพูดออกมาโดยที่คุณครูยังไม่ถามนะคะ ขณะที่คุณครูสอนนะคะไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนขณะเรียน ก็คือเราไม่ควรจะพูดกันเสียงดังนั่นเองนะคะ ขณะที่เรียนอยู่นะไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียนอันนี้เป็นกฎเลยนะคะไม่ให้นำอาหาร นะคะเครื่องดื่มนะคะยกเว้นน้ำนะคะน้ำดื่มเปล่าน้ำเปล่านะคะเอาขึ้นมาได้ ข้อที่7ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะเรียนวิชาหนึ่งเช่นเรียนของคุณครูวิสาอยู่แต่เอาวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมานั่งทำอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทห้ามนะคะห้ามเอาวิชาอื่นขณะเรียนวิชาหนึ่ง ไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ผนังห้องนะคะประตูหน้าต่างหรือพื้นห้องเรียน อันนี้ทำให้โต๊ะเก้าอี้พวกผนังห้องเรียนประตูหน้าต่างสกปรกนะคะ พื้นห้องสกปรกนะไม่ขีดเขียน ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายในห้องเรียนขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ คุณครูศึกษากำลังสอนอยู่น้องเอาหนังสือการ์ตูนเอาหนังสือนิยายมาสอดแทรกไปในหนังสือเรียนเนี่ยแอบอ่านเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีมารยาทเหมือนกัน มีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียนนะคะมีน้ำใจช่วยเพื่อน ให้เพื่อนหยิบยืม สิ่งของนะเพื่อนไม่ได้เอาหนังสือมานะคะ เพื่อนขอนั่งดูด้วยได้นะคะอันนี้ก็คือมีน้ำใจต่อเพื่อนด้วยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องออกนอกห้องเรียนนะคะขณะครูกำลังสอนต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ต้องยกมือขออนุญาตครับคุณครูผมจะไปเข้าห้องน้ำนะผมจะไปข้างล่างผมจะไปไหนต้องขออนุญาตคุณครูก่อนนะคะก่อนที่จะออกจากห้องทุกครั้ง อันดับที่12คือเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครู เชื่อฟังเวลาครูสอนเพราะครูก็หวังดีกับเรานะคะเพราะครูก็พูดอะไรเราก็ต้องฟังนะคะเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของคุณครูนะคะ ทำงานส่งคุณครูให้ตรงตามเวลาที่กำหนด เนี่ยคุณครูสั่งให้ส่งงานนะบางคนยังไม่ส่งเลยนะคะแต่ถ้าใครที่ส่งคือมีมารยาทในการใช้ห้องเรียน ช่วยกันรักษาความสะอาดห้องเรียนนะคะก็คือมีเวรทำความสะอาดห้องเรียนนะคะกวาดขยะหลังเลิกเรียนเอาขยะไปทิ้งนะคะหลังเลิกเรียนนะคะอันนี้ก็คือมารยาทในการใช้ห้อง เรียนนะคะ วันนี้คุณครูสอนแค่2มารยาทพอนะคะเริ่มจากมารยาทให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะว่านักเรียนต้องไปปฏิบัตินะคะก็คือต้อนรับบิดามารดาเวลาท่านกลับจากทำงานนะคะก็นักเรียนก็ไปช่วยถือกระเป๋าถือของที่ท่านถือมานะคะ แล้วก็หาน้ำให้ท่านดื่มนะคะเพื่อดับกระหายหรือให้หายเหนื่อยนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเราก็ดูแลเอาใจใส่นะคะ เอายาเอาข้าวเอาน้ำให้เช็ดตัวให้นะคะแค่สอบถามนะคะท่านก็มีความสุขแล้วที่เราสนใจท่านนะ แบ่งเบาภาระนะคะของบิดามารดาและผู้ปกครองนะคะช่วยงานบ้านตามกำลังของเรานะคะอันนี้คือมารยาทในการดูแลผู้ปกครองมารยาทกับผู้ปกครองนะคะมารยาทในการใช้ห้องเรียนนะคะอันนี้ก็ เข้าเรียนตรงเวลาไม่นอนหลับในห้องเรียนตั้งใจเรียนนะคะมีข้อสงสัยอะไรถามคุณครูนะคะ แต่ละครั้งที่ถามก็ต้องยกมือก่อนนะคะแล้วก็ไม่พูดแทรกขณะที่คุณครูสอนนะคะ ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนนะคะก็คือไม่พูดคุยกันเสียงดังนั่นเองนะคะ ไม่รับประทานอาหาร และเครื่องดื่มในห้องเรียนนะคะไม่เอาขนม ไม่เอาอาหารขึ้นมา รับประทานในห้องเรียนนะคะไม่ทำวิชาอื่นขณะที่เรียนอีกวิชาหนึ่งนะคะ ไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ผนังห้อง ประตูหน้าต่างพื้นห้องนะคะทำให้ดูสกปรกนะคะไม่น่าเรียน ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนนวนิยายในห้องเรียนขณะที่ครูกำลังสอนนะคะและมีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียนด้วย ให้เพื่อนดูหนังสือให้เพื่อนหยิบยืมอุปกรณ์การเรียนบ้างถ้าเพื่อนไม่ได้เอามานะคะ ถ้าจะออกนอกห้องเรียนก็ต้องขออนุญาตคุณครูทุกครั้งนะคะแล้วก็เชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของคุณครู ส่งงานให้ตรงเวลาตามเวลาที่กำหนดแล้วก็ ช่วยกัน รักษาความสะอาดห้องเรียนให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ มีใครสงสัยเรื่องของมารยาทสองอย่างวันนี้เอาแค่สองอย่างก่อนนะคะเดี๋ยวครูให้ดู วิดีโอทบทวนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ บิดามารดาหรือผู้ปกครองเป็นผู้มีพระคุณ เพราะท่านให้กำเนิดและเฝ้าเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี ดังนั้นเราจึงต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อท่านด้วยการเคารพเชื่อฟังและดูแลท่านในโอกาสต่างๆ ดังนี้นะครับ ต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองเมื่อกลับจากที่ทำงานด้วยรอยยิ้ม ช่วยนำสิ่งของที่ท่านถือมาไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย และยกแก้วน้ำใส่น้ำดื่มไปให้ท่านดื่มดับกระหาย ดูแลผู้ปกครองเมื่อยามท่านเจ็บป่วย เช่น ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดตัวให้ท่านเมื่อท่านเป็นไข้ ยกอาหาร น้ำ และยามาให้ท่านรับประทาน ตักอาหารป้อนให้ท่าน เป็นต้น แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองด้วยการช่วยทำงานบ้านตามกำลังและความสามารถ เช่น ช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยจัดโต๊ะอาหาร ช่วยประกอบอาหาร ช่วยล้างจานชาม ช่วยพับเสื้อผ้า เป็นต้นนะครับ มารยาทในการใช้ห้องเรียน ห้องเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้และทำกิจกรรมของนักเรียน เพื่อนร่วมชั้น และคุณครู การอยู่ร่วมกันในห้องเรียนมีมารยาทที่ควรปฏิบัติต่อกัน ดังนี้ 1. เข้าเรียนตรงเวลาไม่หนีเรียน 2. ไม่นอนหลับในห้องเรียน 3. ตั้งใจเรียน ถ้ามีข้อสงสัยควรถามครูทันที 4. ถ้าต้องการถามครูควรยกมือขึ้นก่อน และไม่ควรพูดแทรกขณะที่ครูสอน 5. ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนร่วมชั้นเรียนขณะเรียน โดยไม่พูดคุยกันเสียงดัง ไม่ร้องเพลงหรือฟังเพลง ไม่เล่นหรือหยอกล้อกัน งดใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ 6. ไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียน 7. ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะเรียนอีกวิชาหนึ่ง 8. ไม่ขีดเขียนโต๊ะ เก้าอี้ ผนังห้อง ประตู หน้าต่าง หรือพื้นห้องเรียน 9. ไม่อ่านหนังสือการ์ตูน หรือนิยายในห้องเรียน 10. มีน้ำใจต่อเพื่อนในชั้นเรียน เช่น แบ่งปันให้เพื่อนดูหนังสือด้วย เมื่อเพื่อนไม่มีหนังสือเรียน ช่วยกันทำงานกลุ่มด้วยความเต็มใจ เป็นต้น 11. ถ้าออกจากห้องเรียนขณะครูสอนต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้ง 12. เชื่อฟังคำตักเตือนของครู 13. ทำงานส่งครูให้ตรงเวลา
โอเคนะคะ นี้มาเปิดหนังสือลูก เรามาเปิดหนังสือที่หน้า 41 ก่อนค่ะ เปิดหนังสือที่หน้า 41 ก่อนเลยลูก เปิดไมค์เปิดกล้องได้ เปิดไมค์เปิดกล้องได้ค่ะ มาดูที่หน้า 41 ก่อนเลยค่ะ เปิดหนังสือได้ยัง หน้าที่ 41 นะคะ ข้อที่ 5.1 มารยาทหมายถึง เขียนเลยค่ะ มารยาทหมายถึงอะไรคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้ว มารยาทหมายถึงกิริยา วาจา ที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะลงมือทำเลย เสร็จจากข้อที่ 5.1 นักเรียนมาดู 5.2 นะคะ มารยาทในการทำงานร่วมกับผู้อื่นมีความสำคัญอย่างไร มีความสำคัญอย่างไรคะ ทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ทำเลยลูก หน้าที่ 41 ทำเลยค่ะ ถัดจากหน้าที่ 41 แล้วนะคะ มาต่อด้านหน้าอีก 2 หน้า 3 หน้าก็คือหน้าที่ 34 35 แล้วก็หน้าที่ 36 นะคะ เดี๋ยวเราทำในคาบเรายังเหลือเวลาอีกประมาณ 8 นาทีนะคะ